สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมา พาทุกคนนะครับมาดูพัฒนาการ ของวัวนะครับ วัวไทกี้นะครับวัวไทยกระโดนเนี่ยแหละครับบ้านเราเนี่ยนะครับ จะพามาชมนะครับ วัวไทยกระโดนที่พัฒนา จาก รุ่นแรกนะครับจากรุ่นแรกก็คือจาก แม่วัวที่มีความสูงแค่หนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ซึ่งหลายคนก็อยากจะรู้นะครับว่า แม่วัว ไทยเนี่ยนะครับเมื่อนำมาผสมพันธุ์นะครับกับ พ่อวัวตัวใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อ วัวเลือดร้อยก็ดีนะครับ หรือจะเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงบามันทั่วไปเนี่ยก็ก็ผสมได้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าโครงสร้างของเขานั้นจะ ใหญ่กว่ารุ่นแม่มากแค่ไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้เองนะครับผมจะเสนอเป็นตอนที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็จะเล่าไปเรื่อยนะครับแล้วก็จะ ให้ทุกคนชมนะครับผลลัพธ์นะครับ ของวัวที่พัฒนาจากวัวไทย ที่สูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับเขาก็ได้มี ลูกนะครับ ที่ โตแล้วนะครับซึ่งมีอายุ ได้ สามปีแล้วครับก็เป็นวัวตัวเมียนะครับ เราก็จะมาดูกันครับว่าการที่นำวัวไทยกระโดนเนี่ยนะครับมาผสมกับพ่อพันธุ์ ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับ โดยในตัวอย่างเนี่ยนะครับวัวของผมเองได้ผสมกับพ่อพันธุ์ บามันลูกผสมนะครับเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงของ เพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ไม่ใกล้อยู่ใกล้กันนะครับ ก่อนที่จะ เข้าเรื่องนะครับผมขอเท้าความไปเล่าเกี่ยวกับวัวไทยนะครับ ซึ่งผมมีภาพวัวไทยเมื่อสมัยแปดสิบแปดปีที่แล้วมาให้รับชมนะครับ ก็ภาพนี้นะครับก็เป็นภาพวัวเทียมเกวียนนะครับเป็นวัวไทยกระโดนนะครับ ที่อยู่ ทางภาคอีสานนะครับภาพนี้ถ่ายที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับโดย ด็อกเตอร์โรเบิร์ตลาลิมอร์เพนเดอร์ตันนะครับ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางด้านดินนะครับแล้วก็ทางการเกษตร ชาวอเมริกันนะครับ ที่มาทำงาน เป็นที่ปรึกษา เกี่ยวกับกระทรวงเกษตรในสมัยนั้นนะครับของประเทศไทยนะครับ ภาพนี้นะครับอีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพกองเกวียนนะครับเป็นคาราวานนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นคาราวานเกวียนของนายฮ้อยนะครับที่พื้นที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งในภาพก็น่าจะเป็นการพักกองเกวียนนะครับในระหว่างการเดินทางนะครับ ที่จะไป ค้าขายนะครับ อาจจะเป็นการนำวัวไปขายใน ภาคกลางนะครับ เหมือนที่เราเคยได้ยินนะครับจากเรื่อง ราวของนายฮ้อยนะครับก็จะต้อนวัวต้อนควายไปขายที่ จากโคราชลงไปที่สระบุรีอะไรอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ภาพเก่าโบราณเกือบร้อยปีนะครับก็ทำให้เห็นถึงวิถีชีวิตของ ผู้คนนะครับซึ่งกับการเลี้ยงวัวนะครับ วัวไทยนี่ก็มีมาเนิ่นนานนะครับ หลายร้อยปีนะครับไม่ใช่เฉพาะร้อยปีที่ผ่านมานี้นะครับ ดังนั้นนะครับ วัวไทยนะครับเรื่องเกี่ยวกับ การทนทานด้านสภาพอากาศแวดล้อมนะครับเรื่องนี้ก็หายห่วงนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะมีความบึกบึนนะครับทนต่อทุกสภาพอากาศในประเทศไทยนะครับทนโรคทนแมลงนะครับ แล้วก็จะมีคุณสมบัติกินเก่งนะครับ แล้วก็ให้ลูกถี่ด้วยนะถ้าบำรุงอย่างดีก็สามารถให้ลูกได้ปีละตัวเลยนะครับ นี่ก็คือคุณสมบัติทั่วไปนะครับของวัวไทยกระโดนนะครับ
ก่อนที่จะพาทุกคนนะครับไปชม ผลผลิตนะครับของ แม่วัวไทยตัวนี้นะครับ ที่อยู่ในรูปภาพนี้ก็เป็นวัวที่ มีอยู่จริงครับก็เป็นวัวของผมเองนะครับที่ผมเลี้ยงนะครับ วัวตัวเมียนะครับ มีชื่อด้วยครับชื่อบุญช่วยนะครับ ส่วน วัวตัวผู้นี้ครับก็เป็นวัว พ่อพันธุ์คุมฝูง ของเพื่อนบ้านนะครับซึ่งอยู่สวน อยู่ใกล้กันนะครับ มีชื่อว่าเจ้าธันวานะครับ ซึ่ง ก็ได้กระโดดรั้วนะครับ ข้ามมาผสมพันธุ์เลยทีเดียวนะครับก็ซึ่งเป็นการ พัฒนาปรับปรุงโครงสร้างโดยบังเอิญนะครับก็ไม่ได้ ตั้งใจ แต่อย่างใดนะครับ ก็จะมาพูดถึง กายภาพทั่วไปของ วัว สองตัวนี้ก่อนนะครับก็คือ วัวตัวเมียเนี่ยครับ จะมีความสูงนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรเท่านั้นนะครับ ส่วนพ่อวัวบราหมัน ลูกผสมตัวนี้ครับเจ้าธันวาเนี่ยก็ มีความสูงถึงเกือบหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับ ดังนั้นนะครับ
เราหวังว่านะครับลูกของวัวตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวเมียนะครับก็จะมีโครงสร้างที่สูงกว่าแม่นะครับ หรือว่าถ้าออกเป็นตัวผู้นะครับก็ จะสูงกว่า แม่มากนะครับอาจจะสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเลยก็ก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นเราก็จะพาผมจะพาไปดูนะครับว่า วัว ตัวนี้นะครับเมื่อได้ลูกแล้วก็จะมีความสูงใหญ่กว่าแม่กี่เซนติเมตรกันนะครับ ก็นี่นะครับ ก็คือผลผลิตนะครับจาก แม่วัวไทยนะครับ ซึ่งมีโครงสร้างเล็กนะครับก็ผสมกับพ่อพันธุ์ บราหมัน ลูกผสมนะครับก็ได้สีแดงนะครับเพศเมียนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ซึ่ง วัวตัวนี้นะครับณเวลานี้ก็มีอายุได้สามปีแล้วนะครับ ภายหลังผมก็ได้ทำการขอซื้อจากเฒ่าแก่นะครับที่ผมได้ รับจ้าง เลี้ยงแกอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับแม่วัวไทยนะครับที่มีโครงสร้างเล็กนะครับ เมื่อ มานำมาผสมกับพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆนะครับ สรุปได้ว่า ลูกของเขานะครับมีโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ ตัวอย่างตัวนี้นะครับก็ แม่สูงหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วก็ ลูกตอนนี้ณเวลานี้ก็สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ ก็มีความสูงกว่ารุ่นแม่ถึงสิบห้าเซนติเมตรด้วยกันนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ ในตอนที่สองนะครับผมจะพาทุกคนนะครับไป ลุ้นนะครับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ ลูก วัวตัวนี้นะครับซึ่งเป็นทายาทของวัวไทยนะครับ ผมก็ได้ทำการผสม กับพ่อพันธุ์บราหมันเลือดร้อยนะครับ ซึ่ง เป็นการพัฒนา โครงสร้างในรุ่นที่สองนะครับจากเริ่ม ที่แม่วัวไทยนะครับ ก็จะผสมนะครับได้ทำการ ผสมกับพ่อพันธุ์ วี แอล Rojo Designer นะครับ เจ็ดทับหนึ่งห้า ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ไม่ค่อยมีใครผสมเท่าไหร่นะครับ สาเหตุที่ผมเลือกผสมพ่อพันธุ์นี้ก็ อาจจะเพราะว่าไม่อยากผสมกับพ่อพันธุ์แบบ ดังๆนะครับแบบชอบแหวกแนวนิดนึงนะครับก็เลย ลองผสมกับพ่อตัวนี้นะครับ
ก็ฝากผู้ชมทุกคนนะครับรอติดตามนะครับ ในตอนที่สองนี้นะครับ จะพาไปชมผลลัพธ์นะครับของ แม่วัวตัวนี้นะครับในการพัฒนาในรุ่นที่สองนี้ ว่าลูกของเขาจะมีโครงสร้างที่สวยงาม มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับกดติดตาม กด Subscribe ไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดนะครับในตอนที่สองนี้นะครับแล้วก็ มีเรื่องราวดีๆที่จะพูดคุยกันอีกมากมายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ คนไหนที่พัฒนาสายพันธุ์ที่เริ่มต้นจากวัวไทยก็ สามารถมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ